มา ป่ะ เดี๋ยวจัดให้งามๆตัวนี้ดูสิดูแค่หน้าตาเขานะให้เพียง5คนดูเพียงแค่หน้าตาเขานะหน้าตาเขาน่ารักมากหน้าตาเขาแบบพรีเมียมมากหน้าตาเขาแบบโอ้โห international นะ international ค่ะตัวเนี้ยสูตรพิเศษของมันคืออะไรนะคะดูเนื้อ เคลียร์ง่าย มุมพิเศษของเขานะเคลียร์ง่ายบางเบาปกปิดนะเคลียร์ง่ายบางเบาปกปิดกันน้ำกันเหงื่อด้วยกันน้ำกันเหงื่อด้วยยิ่งเหงื่อแตกหนายิ่งเนียนยิ่งเหงื่อแตกหนายิ่งเงาดาชอบแบบนี้เพราะว่าดาต้องทายทอดสดในสต็อกนะในสต็อกเพราะว่าในสต็อกเราก็มีแอร์อยู่แล้วแต่ว่าในสต็อกมันไม่ได้มีลมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอมีแบบคนมาเพชรคองเยอะเหงื่อมันออกแต่ว่าหนาดาอย่างเป๊ะยิ่งเหงื่อออกหนาเรายิ่งเกาหลีบางเบาปกปิดไม่อุดตันถ้าคนใช้รองพื้นนะคะเวลาลาออกหนาเราจะมึนผีและรองพื้นมันจะทำให้เราเป็นสิวแต่ถ้าเป็นกันแดดไม่จะไม่เป็นสิวกันแดดผสมรองพื้นนี่เป็นกันแดดน้ำแร่คอลลาเจนเวลาเราทาแล้วมันยิ่งช่วยรักษาฝ้ากระให้ด้วยนะและไม่ต้องกลัวว่าโอ๊ยฉันจะหน้าแห้งมีตีนกาไม่ต้องค่ะมีคอลลาเจนอยู่ในนี้นะคะบอกเลยว่าทุกคนจะติดใจใครที่แบบเป็นเด็กมหาลัยหรือเป็น high school นะคะหนูทาตัวนี้แล้วก็แค่ทาปากมาหนูสวยมากหนูสวยมากค่ะแล้วหนูอยากจะร้องไห้แบบ ทำเป็นตอนแรกอยากได้เงินจากผัวอะไรอย่างเงี้ยลองได้นะยังสวยอยู่นะลองได้นะยังสวยอยู่บอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่หมอแจ้งมาเลยว่าใครที่อยากได้หน้าที่สวยหน้าที่สวยไม่ใช่แปลว่าโอ๊ยต้องไปหาหนูทานี่ทาไม่ใช่หน้าที่สวยคือหน้าที่ได้ใช้กันแดดตั้งแต่อายุ15ไปเพราะว่าผิวที่สวยที่สุดคือตอนที่อายุ15มันจะมีเซลล์ของคอลลาเจนเยอะมากถ้าเราได้ทากันแดดตั้งแต่อายุ15มันจะช่วยแบบเก็บความมีคอลลาเจนในบนใบหน้าของเรานะให้อยู่ในนั้นนะคะให้อยู่ในนั้นไม่หายไปไหนค่ะโอเค มา เป็นสูตรของเกาหลีนะคะมันจุ15 กรัมนะคะ15 กรัมนะคะทุกคนคะของเกาหลีราคาค่อนข้างแรงแต่คุณภาพแรงเหมือนกันรหัสมาลูก1หลอด599 บาทแต่ตอนนี้สำหรับผู้แชร์นะคะถ้าดาปิดไลน์แล้วมา F จะไม่มีในราคานี้นะคะดาขายให้ทุกคนในราคาเพียง1หลอด330 บาทค่ะ1หลอด330 บาทจ้ะ1หลอด330 บาทเท่านั้น1หลอด330 บาทเท่านั้น5คนพอ1หลอด330 บาทเท่านั้น5คนพอเอาไป5คนพอเอาไปบอกเลยว่าหนูไปเรียนไม่ต้องทาแป้งอะไรนะทาตัวนี้สำหรับดาทาตัวนี้เสร็จแล้วก็ปัดแก้มปัดแก้มเสร็จแล้วก็เอาแป้งเราอะปัดบางๆพอนะบางๆพอมันจะดูแบบหน้าเราเด็กเวลาเราแต่งหน้าไปมันจะดูแก่นะมันจะดูแก่นะคะทุกคนคะ รักตัวดีจ้า รักแต่คนมากเลยอะอยู่ดึกขนาดไหนก็อยู่ด้วยกันตลอดทำไมกลุ่มเธอนี่น่ารักจังเลยนะ กลุ่มเธอนี่น่ารักน่ารักนะน่ารักอะไรขนาดนี้นะ น่ารักอะไรขนาดนี้นะจ๊ะ ถ้าตัวดีจ้าทุกคนทุกคนนะพอแล้วหิวข้าวพอแล้วหิวข้าวงั้นขอให้ทุกคนคืนนี้ได้สัก 2-3 ยกนะคะได้โอแยโอแยแน่นอนนะคะแต่ก็โอแยเสร็จแล้วอย่าลืมโอนเงินด้วยนะคะหิวข้าวมากพอไปนอนนะไปนอนกดหนึ่งกดนายค่ะกดหนึ่งกดนายค่ะพรุ่งนี้เจอกันใหม่ กดหนึ่งกดนายค่ะพรุ่งนี้เจอกันใหม่ค่ะรักทุกคนมากงะ I love you baby I love you หิวค่ะ